ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของ Random สถานะให้กับชาวราศีให้กับคนที่กำลังมีสถานะคลั่งรักแอบชอบนะคะ โดยการอ่านวันนี้จะเป็นการแบบ Random นะคะ Random เป็น General Reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการสุ่มค่ะไพ่ออกยังไงโอจะอ่านออกมาแบบนั้น สถานะแล้วก็คำถามที่โอ list มาก็จะเป็นคำถามที่ทุกคนเคยถามมาในการดูดวงของโอและโอก็จะมาครอบคลุมให้เป็นสถานะสำหรับคนแอบชอบคนคลั่งรักนะจ๊ะ โดยการอ่านวันนี้มันเป็น general reading แหละ มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแก้รายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลย ขอดู main energy ในอดีตของพวกคุณหน่อยว่าสถานการณ์ของคนคลั่งรักเนี่ย ที่โอจะเปิดเจอเนี่ยเขาจะเป็นยังไง ของตัวคุณเนี่ยจะเป็นยังไง Three of Wands บางท่านนะคะเหมือนรักกับคนใกล้ตัวเหมือนชอบเพื่อน หรือชอบคนในที่ทำงาน หรือใครสักคนที่อยู่บริเวณแบบสังคมใกล้ตัวแต่ตัวคุณยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกในใจให้เขาเหมือนกับแบบว่าเก็บซ่อนทุกอย่างไว้ในใจอะค่ะถามว่าเขารับรู้ไหมเขาก็ถึงแม้ว่าเขาจะจับจุดอะไรบางอย่างได้นะ แต่เขาก็ยังไม่ชัดเจนว่าคุณชอบเขาหรือเปล่า Two of Cups มันเป็นไพ่พลังงานที่เราคาดหวังมากเราอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าการคาดหวังในครั้งเนี้ยมันเป็นการคาดหวังที่ว่าเราอยากจะได้เขามากอยากได้แบบว่าคบหาดูใจเขามากแต่เราไม่กล้าที่จะลุกเข้าไปจีบเพราะว่ากลัวเมื่อเราพูดเข้าไปแล้วมันอาจจะแป๊ดหรือมันอาจจะนกก็ได้คุณเลยไม่กล้าที่จะเสี่ยงคุณก็เลยอยู่ในรูปแบบของการแอบมองแอบชอบหรือทำอะไรเงียบๆระหว่างกันมากกว่าเนาะ เลยเป็นการที่แบบว่าไม่กล้าเข้าหาคนคนนี้ไม่กล้าที่จะแบบว่าคิดเกินเลยไปมากกว่านี้เพราะว่ากลัวตัวเองเจ็บกลัวว่าสิ่งที่เราคิดมันจะไม่เป็นอย่างที่มันออกมาผลอาจจะแบบว่าคุณอาจจะไปบอกชอบเขาหรือแบบสภาพความในใจออกไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการก็ได้เหมือนเขาอาจจะแบบไม่เล่นด้วยก็ได้คุณเลยกลัวคุณเลยเลือกที่จะแบบว่าอยู่เงียบๆแบบนี้ดีกว่าเนี่ยมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยสิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสได้พัฒนาหรือว่าไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไหมตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ The World ถามว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็โอเคกับคุณนะแต่ว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขายังรู้สึกว่ายังไม่ให้คุณเป็นถึงขนาดที่แบบว่าเป็นคนคุยหรือเป็นอะไรขนาดนั้นคือมันเหมือนเป็นการที่เขามองคุณเหมือนว่าเป็นน้องหรือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในรูปแบบนี้คือมุมมองที่เขามองเรามามันเป็นรูปแบบของการที่เรากับเขาอ่ะมันเป็นเรื่องของคาบเกี่ยวระหว่างเพื่อนกับเพื่อนเฉยๆแต่ว่าตัวเราความรู้สึกมันมากกว่านั้นถามว่าเขารู้สึกมากกว่านั้นไหมมีหวั่นไหวบ้างค่ะแต่ว่าพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกไปเพื่อรักษาสถานะความรักความสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนเป็นเพื่อนกันมากที่สุดเหมือนรักษามิตรภาพระหว่างกันไม่กล้าที่จะลุกล้ำระหว่างกันถามว่าเขาคิดไหมตัวเขาก็คิดนะ บางท่านที่แบบว่าสนิทกันมากๆ แต่ว่าในใจอยากจะแบบเปิดเผยสารภาพความรู้สึกในใจกลับไปแต่ว่าไม่กล้า คือตัวเขาก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าตัวเขาก็เลือกที่จะปล่อยวาง แล้วก็อยู่ในรูปแบบของการที่แบบนี้ คือคุยกันแบบว่าพี่แบบเพื่อนแบบพี่น้องกันดีกว่า เพราะว่ากลัวว่ามันจะจบไม่สวย ก็เลยกลัวว่า <coughs> ถ้าคบกันไปแล้วอ่ะอาจจะรับกันไม่ได้ก็ได้ บางอย่างที่แบบว่าคุณไม่เคยเห็นตัวตนของเขา คุณอาจจะแบบรับเขาไม่ได้ก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ตัวเขาก็มี option เยอะนะ ตัวคุณก็มี option เยอะ แต่ต่างฝ่ายต่างแบบ คุยแต่ไม่คบกับใครแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะเหมือนต่างฝ่ายต่างแบบว่ากลัวความรักพอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนถ้าจะมีโอกาสพูดคุยกันหรือสารภาพรักกันเนี่ยต้องอยู่ในช่วงประมาณกลางๆเดือนกันยาน่าจะมีโอกาสได้มากนั้นเพราะว่าดูจากไพ่คือขึ้นช่วงประมาณกันยาตุลาไพ่ขึ้นบอกว่าการสารภาพการพูดคุยการเจรจาจะอยู่ช่วงนั้นไพ่10ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่พลังงานที่ฟูเฟนมันรู้สึกว่า success ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยแหละมีการแบบพูดคุยถามว่าถ้าเราพูดคุยกับเขาออกไปแล้วสารภาพไปเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกโอเคนะแต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบว่าปิดกั้นคุณขนาดนั้นเขาหมายถึงว่า คุยได้อะไรได้แต่เขาอยากจะให้คุณกับเขาเป็นรูปแบบของพี่น้องหรือเพื่อนกันไปก่อนดีกว่าเพราะเขาก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันหรือเขาก็ไม่กล้าที่จะแบบมาแบบเป็นฐานะแบบแฟนในตอนนี้เพราะว่ามันสุดท้ายแล้วอ่ะเขากลัวมันจบไม่สวยเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยมันออกไปนะ ขอดูคำถามหน่อยซิว่า ตัวเขามีคนในใจหรือยังจ๊ะ ตัวเขาเนี่ยมีคนในใจหรือยัง10ดาบโอ้คนคนนี้ยังไม่มีใครในใจหรอกค่ะคนคนนี้รู้สึกว่ากลัวความรักค่ะเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีปมเรื่องปัญหาชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คาดหวังกับความรักไว้สูงค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือนกเป็นทุกข์หนักกับเรื่องของความรัก10ดาบขึ้น10ไม้เท้าขึ้น The Star ขึ้นมาในตำแหน่งขั้นกลางมันดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์เขาเครียดมากเลยอะ9ดาบคือเขามีปมเรื่องความรักเขาเลยไม่กล้าชัดเจนกับใคร เขาอาจจะแบบคุยกับคุณในฐานะแบบพี่น้องเพื่อนได้แต่ถ้าให้ลง detail ระหว่างเป็นการเป็นแฟนกันเนี่ยยังไม่โอเคยังไม่กล้าเพราะว่าตัวเขากลัวความรักเขาเป็น king ถือเหรียญที่ค่อนข้างจะแบบว่ามีความสุขกับตัวเอง king ถือดาบที่รู้สึกว่า ทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นด้วยการที่ว่าฉันจะทำอะไรตัวเองได้แล้วฉันไม่ต้องแบบไปยุ่งวุ่นวายกับใครเหมือนเป็นคนที่ห่วงความโสดอะในตอนเนี้ยเหมือนเป็นคนห่วงความโสดเลยไม่กล้าที่จะเข้าหาใครหรือไม่กล้าที่จะแบบว่าเปิดใจรับใครเข้ามาในตอนเนี้ย บทสรุปหน่อยจ้ะบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบยังไงจ๊ะ จะได้ไปต่อไหม ดูแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนกองนี้ The Devil The High Priestess เนี่ยสถานการณ์ดูแล้วว่าน่าจะไม่ได้ไปเป็นรูปแบบของแฟนหรือของอะไรหรอกอาจจะเป็นรูปแบบของพี่น้องเพื่อนไปก่อนแต่ถามมีโอกาสได้พัฒนาไหมไพ่โอ๊ตยังไม่ขึ้นนะไพ่โอ๊ตมันขึ้นว่า5เหรียญน่ะคือมันเหมือนมีการผิดหวัง บางทีเร็วๆเนี่ยคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาอ่ะกำลังคุยกับใครเป็นชิ้นเป็นอัน เริ่มแบบมีการเปิดใจ แต่จริงๆแล้วเหมือนเขาคุยเฉยๆเขาอาจจะให้คนคนนั้นที่เขาคุยด้วยเป็นแค่ the best เฉยๆแต่ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นเหมือนว่าเป็น type one นะ เป็นคนที่แบบเขาคุยอยู่เรื่อยๆสม่ำเสมอแล้วเขาสบายใจ แต่ว่ามันยังไม่ได้ไปรับรู้ว่าเขาอ่ะจะคบหาดูใจใครในระยะยาว The Emperor ขึ้นค่ะเหมือนว่าแบบว่าคนคนนี้ที่คุณไปพบเจอเนี่ยอาจจะเป็นคนอายุมากกว่านะหรือรุ่นราวคราวเดียวกันไม่ได้เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะในกองนี้มันจะเป็นคนประเภทนี้ <coughs> แล้วก็เร็วๆนี้คุณจะได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาแล้วทำให้จึก เจ็บปวด เพราะฉะนั้นบางทีเราจะเริ่มที่ใจตัวเองให้เข้มแข็งก่อน ถ้าจะลงเล่นกับเวทีนี้อาจจะไม่ใช่ไทยที่ถูกจริตกับคุณมากนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card เขาอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง ไพ่ Oracle Card อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับเราบ้าง Wedding ค่ะ การแต่งงาน การ relax การสานสัมพันธ์ พลังงานความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เป็นตามที่คุณหวัง แต่เขาจะอยู่ในชีวิตคุณตลอด เหมือนเป็นการกูมกันให้อยู่ในชีวิตกันระหว่างกันตลอดไป แต่ยังไม่มีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Wedding ต่อให้มันเป็นไพ่ดีว่าจะได้แบบว่าสมหวังในความรัก แต่พอเมื่อเจอสองไพ่ใบนี้แล้วรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีอุปสรรคเยอะ ถ้าจะคบหาดูใจแบบเป็นแฟน คุณจะต้องเล่นอะไรเยอะ คุณจะต้องให้แบบว่าต้องทุ่มเทกับคนคนนี้มาก บางทีอาจจะเหนื่อย แต่ถามว่าคุ้มไหม อันนี้ตอบยากมาก เพราะว่าไพ่มันขึ้นเหมือนว่ามันสองจิตสองใจเหมือนจะได้แล้วก็ไม่ได้อะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบว่ามันค่อนข้างจะดูไม่ได้แบบว่าชัดเจนอะเพราะว่าเหมือนตัวเขาก็ยังโลเลอยู่ แล้วตัวคุณก็ดูเหมือนแบบ ก็ยังแบบไม่ค่อยเข้าใจในตัวเขาหรือดูแบบว่าก็ไม่มั่นใจว่าจะได้ไปตรงจุดนั้นไหมแต่โอ๊ตมองดูแล้วว่ามันก็ยังโลเลจริงๆ อันนี้ให้คำตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบคลุมเครือ เราไม่สามารถที่จะแบบ ฟันให้เป๊ะๆได้ เพราะว่ามันมาแบบคลุมเครือ เราพยายามแกะให้ละเอียดที่สุด คือไพ่มองดูแล้วว่าถามว่ามีโอกาสได้คบไหม มันมีอยู่ที่ประมาณ 52% ส่วนที่เหลือนี่มันเป็นเรื่องของตัวเขา ตัวเขายังมีการปิดกั้นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเรา และตัวเขายังไม่พร้อมที่จะมีใคร คุยได้เล่นได้ แต่ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนหรือ commitment กับใคร Wedding คือใจก็อยากจะเจอคนที่ใช่ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เป็นคนเลือกมากอ่ะ เป็นคนรูปแบบของการเลือกมากอ่ะ คนคนเนี้ยอ่ะ โอ้ยขอดูไพ่ Earth Tarot Card หน่อยสิว่า Earth Oracle Card เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตั้งคำถามตั้งอะไรปัจจัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง New beginning ใหม่ๆจะมีเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันอยู่ที่ตัวคุณอะว่าตัวคุณจะพร้อมที่จะ reaction หรือเปล่าบางอย่างอะคุณจะพร้อม take action หรือเปล่าถ้าสมมติว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไม่ใช่ว่าคุณไม่มีใครนะคุณเป็นคนโสดหรือว่าคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาอยู่ตลอดเวลาแต่ตัวคุณค่อนข้างจะไม่ได้ใส่ใจกับคนรอบข้างที่เข้าหาคุณคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณก็เลยไม่ใช่ลองแบบว่าปรับโฟกัสดูลองดูว่าคนคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ๋อขอดูหน่อยว่าพลังงานของตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ใน description ด้านล่างนะโอ๊ตมี time stamp ทำไว้ให้เช็คให้หมดแล้วใน www นะ คนที่มันอยู่ในลัคนาของคุณเนี่ยลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ของคุณราศีเกิดของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในราศี เมษสิงห์ธนูคนธาตุไฟ Scorpion ค่ะคนราศีพิจิกคุณที่แบบชอบนะ ทอรัสราศีพฤษภสถานการณ์ก็จะมีแบบนี้เมษสิงห์ธนูพฤษภแล้วก็ราศีพิจิกนะ <coughs> โอเคจ้าวันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยกับทุกๆคนด้วยถ้าดูตรงไหนแล้วมันไม่เข้ากับคุณก็ไม่ต้องเก็บไปไม่ต้องเก็บใส่ใจดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตดีกว่าโอเคนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะแล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ดูแลเรื่องของความสะอาดพกแมสปิดปากแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เจลพกไปไหนนะเป็นห่วงทุกๆคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า